สวัสดีท่านผส้มมาเบิ่งนเขาข่าวเกี่ยวกับการหัวมือกันเจ้าเขาข่าวที่ทางเอดมินเองจะนําเสนอให้ท่านผส้มนะครับผู้ในต่อไปนี่ก็ถือว่าเป็นเขาข่าวทางด้านการหัวมือเพราะว่าเอดมินเองนี่ก็รู้สึกว่าเออคักแต่ก็ดีใจที่ว่าด้เห็นการหัวมือผู้ว่าจะเป็นทางด้านการหัวมือทั้งภายในประเทศเองก็คือการหัวมือกันระหว่างประเทศนี่ผูว่าจะเป็นประเทศใดศาสตร์ใดในโลกนี่ก็แล้วแต่ถ้าหากว่ามีการหัวมือมาลงทุน สังเศรษฐกิจรวมกันสางการค้ารวมกันนี่แอดมินก็จะนําเสนอเบดเลยแต่หากว่าเป็นไิทีจะเอาไปเบ้าในเ่ิึ่งเท่านันการเมืองขอให้เป็นเรื่องของผูกเกี่ยวแต่ว่าส่วนแอดมินแมนผู้ทาเสนอข่าวข่าวที่มันเกิดขึ้นยูที่ประเทศาวาหท่ทัผู้ชมได้ครับผู้เจ้าข่าวข่า้งต่อไปนี่ที่แอดมินอย่ามานำเสนอก็มีทั้งหมด2ข่าวๆ่าว้หกันถึงว่าเป็นการห่วมือนั่นก็คือโซปโปโปลาและโซปโปโปเกาหลีแมนปรึกษาฮารือห่วมือกัน ทั้งงานการค้าและการลงทุนอยู่ที่ประเทศเลาวแล้วข่าวๆที่ซองก็คือ Army อาร์มี่เกม2,022จัดขึ้นอยู่ที่สหพันธรัเสเซียซึ่งว่าลาวเฮาเองก็สามารถญาติใดที่3ม,มาครอบครองจากท่านผู้ชมไปเบิ่งข่าวๆทัานอิดก,กันเลยจ้าวันนี้เฮาไปเบิ่งข่าวทัานอิดก,กันเลยท่านผู้ชมสำหรับซบโปโปลาวและซบโปโปเกาหลี หารือเพื่อส่งเสริมการหัวมือทางด้านเศรษฐกิจการขา้าการุ่งทุนวันที่22ส,งส,งสิงหา2 0 2 2นี่ฐานมาลัยทองกรมสิทธิรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้ารือว่าออกข้อจะให้เกียรติตอนทับการเขาเยี่ยยมามพบปะของฐานดียงสินเอกอักครสถูตวิสามันผูมีอำนาจเต็มแหง่งโซโป,โปโปเกาหลีประจําโซโปโปลาว ที่ห้องหับแขกของกระท่วงอขอเนื่องในโอกาสที่ทานมาได้ท่องกลมสิธิ์นด้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระท่วงอุตสาหกรรมในการขาคนใหม่สฝ่ายได้ปรึกษาหารือเพื่อสอกหาสองทางในโอกาสในการสร่งเสริมการหัวมือทั้งด้านเศรษฐกิจการข้าและการลงทุนระหว่างสองประเทศเนื่องจากผ่านมาการหัวมือในคงเขตนี้ยังบกเข็มแข็งเท่าที่ควร ธนธมนติกระทรวงอุตสาหกรรมในการค้าแต่แสดงความยินดีตอนับและตีราคาสูงต่อทานดียงสินที่ได้มาพบปะเยี่ยมยามแต่แสดงความยินดีในครั้งนี้สำหรับทางด่านการค้าของสองฝ่ายในในาใยาธผพานมาแมนมุลค่าหน่วยหลายเมื่อเปรียบเทียบกับหลายประเทศซึ่งในเจ็ดเดือนต้นปี2022มูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศสามารถปฏิบัติได้เพียง ส 8, 4, ักแปดพอลลาในนั้นมูลค่านำเข้าปฏิบัติได้เส 5, 6 6 7โลพันหกหอดอลลาร์การสร่งออกหกพัดอลลาขนานการลงทุนเริ่มแต่ปีสองพนแปดประหอดปัจจุบันการลงทุนของสซปเปกหรีในสซปลาามีเพียง1ห,หัวหน่วยวิสาหกิจแต่มูลค่าการลงทุนแปดหอยล้านกีบโดยลงทุนในขแขนงบริการ สนับสนุนและคุมครองบริหารเพื่อเป็นการสร่งเสริมการห่วม,มือทางด้านเศรษฐกษิจการค้าและการลงทุนระหว่างสองประเทศให้หลายขึ้นสองฝ่ายได้พึกษาหารือถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับการกำหนวดวันและเวลาเพื่อสืบต่อจัดกองประชุมคณะกรรมาการห่วมเพื่อการห่วม,มือทางด้านเศรษฐกิจการค้าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีระหว่างสซปลาวและสซปปเกาหลีครั้งที่สี่ ทีมีแผนจัดขืนในระหว่างปี2 0 1 6กที่ผ่านมาทีเพียงอย่างซอปโปเขาลีแต่ในเรือนมหอดปัจจุบันเนื่องจากได้ยานั้นสภาพการยังบ่มาะสมพอไรคะแนนของสองฝ่ายบทันเกียมพร้อมซึ่งปัจจุบันสองฝ่ายต้องได้ค้นคั้วพิจารณากับหลายผักส่วนต่เกี่ยวของเพื่อกำหนดเหนือในและวเวียกงานที่จะหัวมือกันให้ละเอียดตต่มนอกนี้ก็ได้ปรึกษาหารือเพื่อสอบหาสองทาง แต่โอกาสในการส่งเสริมการหัวมือทั้งด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนระหว่างสองประเทศอีกด้วยท่านไม่ได้ท่องกลมมทธิดกาวติมา่ารัฐบาลโซปราล่าก็คือคแเนองอ,อข้อหรือว่แาขนางอุตสาหกรรมและการค้ามีความมุ่งหมายที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการหัวมือทั้งด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนระหว่างสองประเทศให้มีความเข้มแข็งถึงเมนวา ในระย้ผ่านมาจะมีความพยายามสุกโยงส่งเสริมเบียกงานดังกล่าวแต่ก็ยังมีหลายปัจจัยที่เป็นปัญหาและอุปสรรคเสนในเนืทางปัญหาทางด้านการขนส่งสินค้ารวมทั้งปัญหาสากลอื่นๆซึ่งแน,น่นอนในอนาคตสองฝ่ายจะได้เห็ุเบียกความกันหลายขื้นเพื่อส่งเสริมเบียกงานดังกล่าวในโอกาสอันเดียวกัน่านดียงสินก็ได้แสดงความขอบใจต่อรัฐมนตรี ที่ได้ให้การตอนฮับอย่างอบอุ่นในครั้งนี้พร้อมทั้งได้งานสภาพการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและผลสสาเร็จในการปฏิบัติเบียดงานต้านและสกัดกันการแพร่ระบาดของพงยาธิโควิด -19 อยู่โซปปเก่านี้ให้ทานรัฐมนตรีทราบพร้อมทั้งแสดงความสมเสื่อยต่อทานมลทองกลุมสิทธิ์ที่ได้ดำน่งตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมในการขาคนใหม่พร้อมน,นั่นทานนี้ยงสิน้นยังได้ให้คามั่นสัญญาว่าจะพยายามอย่างสุดความสมาำ เพื่อซุกยู่กันพัวพันหัวมือทั้งสองฝ่ายเล่าโซป,ปเบเกาวดี้ให้ซืบต่อโดยขย้า,ายตัวยิงขืนในตอนาแตะ่จะสืบต่อสนับสนุนส่วยเหลือโซป,ปบบเล่าในบรรดาโครงการต่างๆและกิจกรรมการหัวมือให้ร้ายขืนเพื่อส่งเสริมการหัวมือทั้งด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนให้มีบาดเก้าขย้ายตัวเขาข้าที่ซองกันเลยทั้งผู้สมงที่ว่า ขอแสดงความยินดีและขอแสดงความสุ่มเซยนำกองถับปลาส,ส่วนลาวที่สามารถอย่าใดที่3ในการแข่งขันอาร์มีเกมสอ2พันจะพดการแข่งขันอาร์มีเกมตัวตาันเตเวนตีทูหรือว่าปี2022บสเราหบสางแสงกองถับปลาส,ส่นลาถือว่าสามารถญย่าใดที่3ในวันที่21อ,อสิงหาคม2 0 2 2ที่ผ่านมานี้คณะกรรมาการจัดการแข่งขันกีฬาการทหารสากล ของเหล่าหกซางแสงแต่จัดพิธีสรุปปิดการแข่งขันกีฬาอาร์มีเกมสอง2อยู่ทีกองพลหน่อยซางแสงเจ็ดสาสงของเมืองวูนกากาศแห่งสาธารรัสเซียในหูบแบบ้างแสงด้วยการเข้าห่วมเป็นประธานฐานพันเอกอูการบอันเลสอา็กเซวิตห้องหัวหน้ากลุ่ม้างแสงสาธารณรัสเซียส่วนทีมนักกีฬาเราหาหร้างแสงกองทัพปัสส่วนล่า มีสหายพันเอกบุญทวีผู้ใส่ห้องหัวหน้ากรมสางแสงหัวหน้าคณะสีน้ำทีมนักกีฬาเหล่าโบสางแสงกองถับปัสะสุนลาวมีบรรดาคณะพิสอบสีน้ำทีมกองถับกีฬาอนุกรรมการพร้อมด้วยนักกีฬาแตละประเทศเขาห่วมสหายพันโทอนุศักพมวงห้องหัวหน้าคณะสีนำ้ำทีมนักกีฬาเหล่าโฮปสางแสงกองถับปะสะสบัสสุนลาวไฮหัวสำหรับการเขาห่วมแข่งขันกีฬา การทหารสากลอามีเกมโซมัสองในหูแบบสร้างแสงของเรล่าหบสร้างแสงในครั้งนี้ประกอบมีหาประเทศเขาห่วมคือรัสเซียลาวอุเบกิสถานเบรุสและอาร์เมเนียสำหรับทีมนักกีฬาเราหบสร้างแสงกองถับปัสซูนลาวแมนจกสากเลนเบอร์สองประกอบมีรหลดุดรถคุดคุ้มคล้องรถสางสิงกิจคควงแตก ลดสังสิ่งกิดควงบปแตกวจทำลายสนามมินลดลอยนำ้ำไนรลดสังสนามมินมีจำนวนพลนนักกีฬาเขาห่วมจำนวนเซาเอสหายซึ่งในเริ่มการฝึกสอบมาแต่วันที่8หามทีเซาเอสิงหาโซมัสเส,สองที่ผ่านมาแม่นใด้จัดการแข่งขันพร้อมตั้งสรุปผลงานการแข่งขันซึ่งผลการแข่งขันที่หนึ่งสหพันธอรัสเซียที่สองเบรารุสที่สากองทัพประชาชนลาว การเข่าห่วมแข่งขันกีฬาการทหารสากลอาร์มี่เกมสอ2พัสองแมนมีความหมายความสำคัญที่สุดถ้าเป็นการสร้างสายพวพันมิตรภาพัดแดนความสามัคคีกับบรรดาประเทศที่เข่าห่วมโดยเฉพาะแมนเพื่อสุกยูส่งเสริมสายพวพันมีตาผาาระหว่างกองทัพปัสซัลากับกองทัพสาพันธรัสเซียในประเทศเพื่อนมิตทั้งเป็นการถอดถอนบุษยเฮียนในเวียดงานวิชาสะพาะเราหอบสางแสงให้นับมือเติบใหญ่เข็มแข็งท่านสมัย การรณั่ธนนะผสม้มถือว่าเป็นสองเขาขาวที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นวามันว่าวเรื่องเึงการหัวมือกันนะธ่าสผมเชราัว่าจะเป็นประเทศใดไคือแอดมินวาในทันอิฐเบืองต้นมากล้วว่าประเทศใดก็แล้วแต่หากว่ามามีการหัวมือกันีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นอยู่ที่โลกของเฮาเพราะว่าเฮาต่อหัวมือกันเพื่อว่าจะสร้างโลกของเฮาให้นาอยจะเหตุให้อนาคตี่สมบูรณ์คุนสุข สนันการหัวมือเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นแอดมินเองกับที่ว่านําเอามาสนเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับผู้บ่ได้เนเนถึงเรื่องการเมืองเรื่องการเมืองก็ถที่ว่าเป็นเรื่องการเมืองข้องผูพ้นที่ปฏิบัติหนะ้าที่เบียกงานของเพิ่นส่วนว่าทั้งสองของแอดมินแมนว่าแต่หากว่าเป็นการหัวมือกันไม่ว่าจะเป็นทางด่านการข่าการลงขึ้นบ่ว่าจะเป็นทางโครงการก่อสร้างบ่ว่าจะเป็นทางอ่าเนี้ยกรแต่ที